สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมแบงค์จากบริษัท The Wild นะครับผลิตอาคารสำเร็จรูปบ้านน็อกดาวน์นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาชมบ้านสำเร็จรูป 2 หลังเลยนะของคุณพิภูนะครับ แต่ว่าผมจะขออนุญาตแยกเป็น 2 EP นะครับ หลังแรกที่ผมจะพาไปชมเนี่ยอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับเป็น 2 ชั้น ซึ่งเป็นการรีวิวลง YouTube ครั้งแรกของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมพร้อมๆกันนะก่อนอื่นฝากคุณผู้ชมทุกท่านกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปและข่าวสารดีๆจากทางบริษัทด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ โอเคครับ และที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ด้านหน้านะครับ เป็นบ้านสำเร็จรูปของคุณพิภูนะครับ ซึ่งหลังเนี้ยครับผมเคยลงใน Facebook ไปแล้วนะครับ แต่ว่าไม่เคยลงคลิปเลย และนี่เป็นการมาถ่ายรีวิวนะครับที่หน้างานของจริง ให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ชมกันนะครับ หลังนี้เนี่ยค่อนข้างได้รับเสียงตอบรับและการเรียกร้องที่เยอะมากเพื่อให้ผมมาถ่ายนะครับแต่ว่าด้วยคิวการถ่ายแล้วก็ความสะดวกของลูกค้าเนี่ยไม่ค่อยตรงกับเรานะครับ ก็วันนี้ถือเป็นวันดีนะฮะได้มาถ่ายให้ผู้ชมทุกท่านได้รับชมนะครับไปพร้อมๆกันนะฮะก็ standard ทั่วไปนะครับ ตัวบ้านเนี่ยหลังนี้มีการ custom พิเศษเพื่อให้เป็น 2 ชั้นนะครับ โดยพื้นที่ใช้สอยของเดี๋ยวผมจะแยกนะครับ แยกเป็นชั้นนะด้านล่างเนี่ยจะมีความกว้างอยู่ที่5คูณ3เมตร หรือ 15 ตารางเมตรนะครับซึ่งหลังนี้ลูกค้าสร้างไว้สำหรับเก็บของสะสมนะครับที่อยู่ด้านในนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่ผมจะพาไปชมด้านใน ผมจะพาไปชมบริเวณด้านนอกก่อนนะครับ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นระเบียงนะครับ ไม้เทียมเป็นพลาสติก WPC ขึ้นรูปยี่ห้อ Innova นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปตัว Luxury เลยนะครับ เวลาติดตั้งเนี่ยมันก็จะไม่มีสกรูด้านบน แล้วก็มันจะสวยงามเรียงกันแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่าบ้านคุณพิภูนะครับแหมบรรยากาศดีมากนะฮะดูบรรยากาศโดยรอบนะครับน่าอยู่มากๆเลยนะครับ แล้วฝั่งตรงนู้นก็คืออีกหลังหนึ่งที่ผมจะรีวิวเป็นคลิป EP ที่ 2 นะ ฝากคุณผู้ชมทุกท่านติดตามด้วยนะครับ ระเบียงไม้เทียมก็จะวิ่งรอบตัวบ้านเลยนะครับ และบริเวณนั้นจะเป็นทางที่สามารถเดินไปด้านหลัง แล้วก็จะมีบันไดขึ้นไปชั้น 2 แต่ก่อนอื่นผมจะพาไปชมด้านในก่อนนะครับ ประตูเหล็กที่เป็น signature ของบริษัทเราก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพียงแค่ปรับเปลี่ยนรูปแบบมันนะครับ แล้วก็ทำให้บานมันเล็กลงนะครับ ก็ดีนะครับผมว่าก็สวยดีเป็นความเก๋ไก๋อีกรูปแบบหนึ่งที่เราสามารถทำได้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมข้างในพร้อมกันนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็อยู่ในบ้านสำเร็จรูปของคุณพิภูเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้อันนี้ไม่ใช่ตุ๊กตาลูกเทพนะครับ แต่ว่าเป็นของสะสมของลูกค้านะครับ ที่ลูกค้าเนี่ย ซื้อมาเก็บสะสมไว้นะครับ คือต้องแจ้งให้ทราบก่อนว่าบ้านหลังนี้ครับ ลูกค้าซื้อมาเพื่อเก็บของสะสมเหล่านี้นะครับ ไม่ได้อยู่เองนะครับ ซึ่งบ้านของลูกค้าเนี่ยนี่ครับ อันนี้คือบ้านของลูกค้านะครับ จะอยู่ติดกันเลยนะครับ แล้วก็บริเวณนู้นเดี๋ยวผมจะรีวิวอีก EP หนึ่งเป็นออฟฟิศนะครับ ส่วนหลังที่ผมกำลังอยู่เนี่ยเป็นหลังที่ลูกค้าเอาไว้เก็บของสะสม นะครับ ก็จะมีขนาดอยู่ที่3 คูณ 5 เมตรนะครับ หรือประมาณ 15 ตารางเมตรนะครับ ตัวนี้ด้วยความที่เป็น 2 ชั้นนะครับ ฝ้าก็จะฉาบเรียบแบบนี้นะครับ ผนังก็จะเป็นเหมือนลักษณะเดียวกันกับที่ใช้ทุกหลังนั่นก็คือผนัง สมาร์ทบอร์ดของ SCG นะครับ หนา 8 มิลประกบกันด้านนอกด้านในนะครับ แล้วก็มีฉนวนกันความร้อนหนา 3 นิ้วอยู่ตรงกลางนะครับ ส่วนมุมนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านนะครับ วิวทิวทัศน์ค่อนข้างดีนะผมชอบนะครับ อยู่ใกล้ริมน้ำด้วย แล้วก็มีระเบียง มีร่มบริเวณด้านนอก ให้เราได้ไปนั่งชมบรรยากาศด้านนอกนะครับ ภายในก็มีการติดม่านกรองแสงนะครับ แล้วก็ผ้าม่านแบบรูดเก็บเข้าไปข้างในด้านบนเรียบร้อยแล้วนะครับ จะไม่ใช่ผ้าม่านแบบผ้าทั่วไปนะครับ ด้วยความที่เป็นห้องเก็บของสะสมก็ผมว่าใช้แบบนี้ก็ดีนะครับ มันเป็นการที่ไม่ทำให้ตัวบ้านนั้นสะสมฝุ่นให้เยอะจนเกินไปนะครับ ตรงนี้ก็จะมีลิ้นชักนะครับ เก็บของนะครับ แล้วก็มีปลั๊กไฟนะครับ แล้วก็มีการติดตั้งแอร์บริเวณนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วผมเข้ามาเนี่ยเย็นสดชื่นมากเลยนะครับ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยคุมโทนบ้านให้เป็นสีเดียวกันแทบจะทุกส่วนของตัวบ้านเลยนะครับเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ก็คุณพี่ภูสั่งผลิตจากบริษัท The Wild นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถสั่งผลิตได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งที่อยู่ไว้ให้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูชั้น 2 นะครับ พอเราออกมาด้านนอกครับ ตรงนี้ก็จะมีบันไดทางขึ้นนะครับ บันไดทางขึ้นบริเวณนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถเดินขึ้นไปชั้น 2 จากบริเวณนี้ได้เลยนะครับตรงนี้จะเป็นด้านข้างบ้านนะครับ ก็มีมานั่งมาวางไว้บริเวณนี้นะครับ รอบๆตัวบ้านจะเป็นผนังสไตล์ loft ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งจะเป็นสีพิเศษจากทางบริษัทที่เราผสมขึ้นมาเองนะครับ เราจะไม่ได้ใช้สี loft สำเร็จรูปมาทำนะครับ มันก็จะมี texture ประมาณนี้นะครับ มีความติดแน่นคงทนนะครับ สะท้อนความร้อนได้ดีมากนะครับ ด้านหลังตัวนี้เป็นบันไดนะครับ เป็นบันไดเหล็กสไตล์ loft ที่ ทำไว้เพื่อเดินขึ้นไปชั้น 2 ด้านบนนะครับ เราก็จะเดินขึ้นไปทางนี้นะครับ โดยพื้นที่บริเวณชั้น 2 นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับพอขึ้นมาด้านบนปุ๊บ ก็จะมีม้านั่งนะครับ แล้วก็มีเก้าอี้ 1 ตัวนะครับ เพื่อชมวิวด้านนอกนะครับพอขึ้นมาเนี่ยโอเค นะฮะเรานั่งบริเวณนี้ก็จะมีวิวให้ดู ค่อนข้างที่จะสงบ และสวยงามนะครับ ตอนเย็นๆเนี่ยถ้าเราได้มานั่งบริเวณนี้ก็คงจะ ดีไม่น้อยนะทุกคนขึ้นมารีแลกซ์ด้านบนนะครับ จะสังเกตได้ว่าบริเวณนู้นมีปลั๊กไฟด้วยนะครับ มีปลั๊กไฟและหน้ากาก ด้านนอกนะครับ ตรงนี้ก็มีเก้าอี้นะครับ แล้วก็นั่งชมวิว แล้วเราก็จะมองเห็นบ้านอีกหลังหนึ่งบริเวณนู้น ตรงนู้นเป็นออฟฟิศของคุณพิภูนะครับ ส่วนด้านในนะครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องสำหรับเก็บของสะสมของคุณพิภูเช่นเดียวกัน ก็มีการติดแอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีการนำของสะสมเข้ามาเก็บไว้ในห้องนี้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งจริงๆ แล้วคุณพิภูมีแผนว่าจะทำชั้นเหมือนห้องด้านล่างนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เสร็จก็เลยวางเรียงในลักษณะนี้นะครับ เหมือนกันกับทุกหลังเลยครับ หลังนี้พื้นก็จะเป็นพื้นกระเบื้องยางที่เป็น SPC ที่เป็นคลิกล็อกเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้จะเป็นเวอร์ชั่นเฉดสีที่มันเข้มขึ้นนะครับ ห้องนี้จะมีขนาดอยู่ที่3คูณ3เมตรนะครับ หรือ 9 ตารางเมตรนะครับ บริเวณนี้ก็มีหน้าต่างนะครับ แล้วก็มีผ้าม่าน แล้วก็มีม่านกรองแสง ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ ด้านหน้าระเบียงบริเวณนี้นะครับ ความกว้างอยู่ที่ 2 เมตรนะครับ2คูณ3เมตร ก็สามารถมานั่งจิบกาแฟด้านบนนะครับ หรือช่วงเย็นเนี่ยมานั่งทานข้าว แล้วก็ชมวิวภายนอกได้เลยนะครับ ด้านบนตัวนี้ก็จะเป็นหลังคานะครับที่เป็นวัสดุ ISO wall นะครับ แล้วก็มีการเดินไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงเย็นเนี่ยก็สามารถเปิดแล้วก็มานั่งบริเวณนี้ได้เลย เราก็จะสามารถมองเห็นบรรยากาศโดยรอบบริเวณด้านนอกฝั่งนี้นะครับ ก็มีปลั๊กไฟเช่นเดียวกันนะ คร่าวๆหลังแรกก็จะมีประมาณนี้นะครับ เนื่องด้วยความที่บ้านเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นบ้านสำหรับเก็บของสะสมนะครับ detail และฟังก์ชันต่างๆเนี่ยก็จะมีไม่เยอะมากนะครับ ก็จะเป็นบ้านโล่งๆ แล้วก็เสริมชั้นสำหรับเก็บของนะครับ อาจจะยังไม่มีห้องน้ำหรือไม่มีห้องนอน หรือไม่มีห้องนั่งเล่น หรือไม่มีห้องทำงานนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะพาไปชม ห้องทำงานของคุณพิภูด้านหน้าผมนี้นะครับ ว่าเป็นลักษณะไหน แต่ว่าผมขออนุญาตตัดไปเป็นอีก EP หนึ่งฝากคุณผู้ชมทุกท่าน รอติดตามชมด้วยละกันนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากทราบราคาของบ้านสำเร็จรูป 2 ชั้นหลังนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใน description ด้านล่างนะครับ แล้วก็คุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ต้องการทราบรายละเอียดเกี่ยวกับสินค้า หรือต้องการ custom บ้านต่างๆเนี่ยสามารถติดต่อมายังบริษัทได้ที่ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ จะมีแอดมินคอยตอบคำถาม แล้วก็ประเมินราคาให้ฟรีตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ผลิตบ้านอาคารสำเร็จรูปต้องที่บริษัท The Wild เท่านั้นนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีคำถามเพิ่มเติมหรือรายละเอียดใดที่ผมยังพูดไม่เคลียร์เกี่ยวกับคลิปนี้สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลย ผมจะพยายามมาตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับแล้วก็ฝากคุณผู้ชมทุกท่านติดตามบริษัท The Wild ด้วยนะครับ พบกัน EP ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ